ในปัจจุบันระบบขับเคลื่อนรถยนต์มีด้วยกันหลายแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบไฟฟ้า ระบบ hybrid หรือระบบ e-power วันนี้ผมหยิบยก 2 ระบบมาพูดคุยครับ คือระบบ hybrid และระบบ e-power 2 ระบบนี้ทำงานแตกต่างกันยังไง และระบบไหนประหยัดน้ำมันกว่า เชิญรับชมครับ ก่อนอื่นนะครับเรามารู้จักหลักการทำงานของทั้ง 2 ระบบกันก่อนนะครับ ผมขอเริ่มจากระบบ e-power ก่อนครับ ระบบ e-power เป็นหลักการทำงานที่นำข้อดีทั้ง 2 ระบบมารวมไว้ด้วยกันครับ คือระบบ hybrid และระบบไฟฟ้า 100% ครับ ก็คือต้องอาศัยเครื่องยนต์นะครับในการปั่นไฟฟ้าให้กับตัวแบตเตอรี่เพื่อขับเคลื่อนล้อนะครับ และก็มีอัตราเร่งที่ดีเหมือนรถยนต์ไฟฟ้านะครับ นี่คือหลักการทำงานของระบบ e-power นะครับ หลักการทำงานหลักๆ ก็คือจะมีเครื่องยนต์ครับ แล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้า ตัวเครื่องยนต์เนี่ยจะทำหน้าที่ปั่นกระแสไฟฟ้าให้กับตัวแบตเตอรี่อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ตัวมอเตอร์เนี่ยจะทำหน้าที่ขับเคลื่อนล้อนะครับ 100% ก็เหมือนกับรถไฟฟ้า 100% นั่นเองนะครับ แต่ว่ายังคงมีเครื่องยนต์เอาไว้นะครับ เพื่อปั่นไฟฟ้าให้กับตัวแบตเตอรี่นะครับ คราวนี้นะครับเรามาดูแต่ละชิ้นส่วนของระบบ e-power กันนะครับ ผมขอเริ่มจากตัวมอเตอร์ในตัวขับเคลื่อนล้อก่อนนะครับ ต่อมาก็จะเจอตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ เป็นตัวแปลงไฟกระแสไฟฟ้าให้มีกำลังมากขึ้นนะครับ ก็จะสังเกตได้นะอินเวอร์เตอร์จะประกอบอยู่ตัวบนตัวมอเตอร์เลยนะครับ ต่อมาเราก็จะเห็นตัว generator นะครับ ซึ่งเป็นตัว ปั่นกระแสไฟฟ้านะครับ ให้กับตัวแบตเตอรี่นะครับลิเธียมไอออนนะครับ โดยมีตัวเครื่องยนต์นะครับ เป็นตัว ทำหน้าที่ปั่นกระแสไฟนะครับ ก็จากวิดีโอนะครับก็จะเห็นวงจรการทำงานของระบบ e-power นะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยเครื่องยนต์นะครับ ปั่นไฟนะครับ ก็คือผ่าน generator นะครับ หลังจากนั้นเข้าสู่ตัวแบตเตอรี่ครับ ไฟจากแบตเตอรี่นะครับวิ่งสู่อินเวอร์เตอร์นะครับ ก่อนที่จะแปลงกระแสไฟให้สูงขึ้นนะครับ เพื่อขับเคลื่อนมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ เป็นตัวขับเคลื่อนตัวล้อรถนะครับ ก็ระบบจะทำงานหมุนวนไปตลอดนะครับ แล้วก็ระบบ e-power เนี่ย ในขณะที่ เราชะลอความเร็วเนี่ยเขายังมีการ gen ไฟกลับด้วยนะครับ แต่ว่าการ gen ไฟกลับณที่นี้คืออาจจะไม่มีกระแสไม่มากพอนะครับ เลยต้องอาศัยหลักการทำงานของตัวเครื่องยนต์เป็นหลักนะครับ ในการปั่นกระแสไฟฟ้านะครับ ต่อมานะครับเป็นหลักการทำงานของระบบ hybrid ครับ การทำงานของระบบ hybrid ประกอบไปด้วยเครื่องยนต์ครับ แล้วก็ตัวมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานประสานกันนะครับ ก็คือในย่านความเร็วที่ต่ำๆนะครับ ตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยจะทำงาน 100% นะครับ เครื่องยนต์จะดับตัวลงไปนะครับ แต่ในความเร็วที่มากขึ้นนะครับ ตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นตัวช่วยออกตัวครับ ช่วยออกตัวก่อนที่จะส่งหน้าที่ให้เครื่องยนต์ทำงานต่อนะครับ ในความเร็วสูงๆเนี่ยเครื่องยนต์จะทำงาน 100% นะครับ ก็มีข้อดีนะครับ ในเมืองขับรถช้าๆนะครับ ก็จะได้อัตราการประหยัดที่ดีนะครับ แล้วก็ นอกเมืองก็จะได้อัตราเร่งที่ดีนะครับ เพราะว่าตัวมอเตอร์เนี่ยเขาจะมาช่วยก่อนนะครับ ก่อนที่จะส่งถ่ายกำลังให้ตัวเครื่องยนต์นะครับ คราวนี้นะครับเรามาดูจุดเด่นของระบบ hybrid นะครับ ระบบ hybrid นะครับเมื่อจอดอยู่กับที่นะครับ ก็เครื่องยนต์จะหยุดการทำงานนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวหน้าที่ของตัว มอเตอร์ไฟฟ้านะครับขับเคลื่อนในตัวการออกตัวในเมืองและก็ความเร็วไม่เกิน 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงประมาณนี้ครับ ก็จะทำงานด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า 100% นะครับ ออกตัวช้าๆเนี่ยสังเกตได้ว่า ตัวเครื่องยนต์จะไม่ติดขึ้นมานะครับ ก็ ตัวมอเตอร์จะทำหน้าที่ขับเคลื่อนนะครับ แล้วก็ในขณะที่ชะลอรถนะครับ ก็จะมีการ gen ไฟกลับด้วยนะครับ generator จะมีการทำงานให้นะครับ แล้วก็เมื่อเราเร่งความเร็วมากขึ้นนะครับ ตัวมอเตอร์ก็จะ ส่งถ่ายกำลังให้ยังเครื่องยนต์ครับ เครื่องยนต์จะทำหน้าที่แทนนะครับ เครื่องยนต์ก็ขับเคลื่อนตัวรถด้วยนะครับ แล้วก็ไม่เสียเปล่านะครับ เขาจะมีการชาร์จไฟกลับให้ด้วยนะครับ ก็คือการผสมผสานอย่างที่บอกไปนะครับ เขาจะไม่สูญเสียพลังงานไปโดยเปล่านะครับ ก็คือเครื่องยนต์ติดขึ้นมานะครับ ขับเคลื่อนรถด้วย แล้วก็ชาร์จไฟให้กับตัวแบตเตอรี่ด้วยนะครับ อันนี้คือจุดเด่นของระบบ hybrid นะฮะ ชะลอรถปั๊บมีการชาร์จไฟกลับนะครับ ก็ไม่สูญเสียพลังงานไป โดยเปล่าประโยชน์เลยนะครับ แล้วก็จะสังเกตได้ว่านะครับสองระบบเนี่ยทำงานอาจจะคล้ายคลึงกันนะครับ ผสมผสานเหมือนกัน แต่ว่าก็ยังมีความแตกต่างกันนะครับ e-power เนี่ยก็จะใช้เครื่องยนต์เป็นตัวปั่นไฟนะครับ ก็เครื่องยนต์จะไม่มีหน้าที่ขับเคลื่อนเลยนะครับ ส่วนระบบ hybrid เนี่ยก็จะมีตัวเครื่องยนต์มาช่วยขับเคลื่อนด้วยนะครับ แล้วก็ปั่นไฟด้วยนะครับ ก็แตกต่างกันนะครับ ก็ 2 ระบบนี้จะมีข้อดีแตกต่างกันนะ e-power ก็จะได้อัตราเร่งเหมือนรถไฟฟ้านะครับ เพราะว่าเขาใช้มอเตอร์ในการออกตัวนะครับ แต่ว่าเขาจะมีการทำงานของตัวเครื่องยนต์ตลอดเวลานะครับ เพราะว่าเขาต้องการกำลังไฟเยอะในการขับเคลื่อนนะครับ ส่วนระบบ hybrid เนี่ยเขาจะมีจุดเด่น ในความเร็วต่ำๆนะครับ เครื่องยนต์จะหยุดการทำงาน แล้วก็ส่งถ่ายกำลังไปให้มอเตอร์ไฟฟ้าทำงานนะครับ ก็สองระบบนี้นะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมตัดสินใจนะครับ เมื่อรู้หลักการทำงานแล้วนะครับ แต่ว่าโดยตัวเลขของ Eco Sticker เนี่ยทั้ง e-power แล้วก็ทั้ง Hybrid เองนะครับ มีตัวเลขการสิ้นเปลืองที่ไม่แตกต่างกันนะครับ ก็ เลือก 2 ค่ายนะครับ ระหว่างตัว TOYOTA หรือว่าตัว nissan นะครับ ว่าชอบค่ายไหนนะครับ ชอบความเสถียรหน่อยก็ TOYOTA ครับ เพราะศูนย์บริการเขาเยอะนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะมีระบบเนี่ยมานานมากแล้วนะครับ รวมๆ 30 กว่าปีนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบอัตราเร่งที่ดีแบบ nissan นะครับ ก็ไป e-power เลยครับ ก็เลือกตามความชอบของท่านผู้ชมเองนะครับ ก็ฝากกดติดตามช่อง J Automotive ด้วยนะครับ ก็จะมีข่าวสารยานยนต์รุ่นใหม่ๆนะครับ แล้วก็เทคโนโลยีรถยนต์ต่างๆนะครับ มาพูดคุยกันนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ พอดีเพิ่งทำช่องขึ้นมาใหม่นะครับ ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ